สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก FM 99 นะครับไปกันที่ลีกเอิงกันบ้างนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเจอกับนีซนะครับวันนี้เตะกัน 1:45 น.ครับ สถิติชนะรวด 10 นัดของเปเชสิ้นสุดลงเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับน็องต์มา1-1 อย่างไรก็ตามครับทีมจากฝรั่งเศสยังคงไม่แพ้ใครนะครับในลีกเอิงซีซั่นนี้ครับส่วนนี้ครับก็เพิ่งคว้าชัยชนะเหนืออองเช่มา 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหยุดสถิติไม่ชนะใครติดต่อกันไว้ที่ 5 เกม ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับใน ซีซั่นนี้ครับพวกเขายังคงมีลุ้นจบอันดับที่ 2 อยู่นะครับตามหลังโอลิมปิกมาร์เซยเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเองสำหรับนิสนะครับ แนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งปารีสนะครับที่เป็นต่ออยู่พอสมควรครับ มองแล้วเจ้าบ้านโฟกัสไปที่เกมถัดไปมากกว่านะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับแต่เกมนี้ก็ทิ้งไม่ได้เช่นกันครับเพราะว่าแชมป์ไร้พ่ายยังคงดำเนินต่อไปอยู่ครับนิสมีผลงานที่ดีนะครับเมื่อมาเยือนที่นี่โดยเคยบุกมาชนะที่ปาร์คเดอแพงส์เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับและพวกเขาก็มีคุณภาพเพียงพอที่จะสร้างปัญหาให้กับเจ้าถิ่นได้นะครับแต่สุดท้ายนะครับ ปารีสเจ้าบ้านก็ชนะไปแบบเบียดเบียดนะครับคู่นี้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ